คุณผู้ชมปิดล้อมจับเสืออิ๊งกันหน่อยค่ะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับที่สงขลาเขาต้องการตัวคดีลักทรัพย์เวลากลางคืนเนี่ยแหละค่ะล่าสุดได้ตัวแล้วไปดูกันหน่อยค่ะ จับได้แล้วนะจ๊ะเข้าชาร์จจับตัวนายกิติกรแซ่ลิมหรือว่าเสืออิงอายุ 40 บุคคลตามหมายศาลของสงขลาลักทรัพย์เวลากลางคืนเนี่ยแหละค่ะเขาหนีมากบดานอยู่ที่นี่นะคะพื้นที่ของตำบลฉลุงหาดใหญ่สงขลา ใช้กำลังเจ้าหน้าที่ปิดล้อม เสืออิงก็เปิดประตูออกมาพอดีเจ้าหน้าที่ก็เลยวิ่งชาร์จล็อกตัวเลยค่ะ ข้างบ้านไปเจอมอเตอร์ไซค์สีดำชมพูของเสืออิงนะคะขโมยมาจากห้องเช่าแห่งหนึ่งริมเทศบาล 36 ซอยพันตาที่ตำบลพะตงค่ะ ผู้เสียหายเข้าแจ้งความว่ามอเตอร์ไซค์โดนขโมย 17 เมษายนค่ะที่สภ.ทุ่งลุงแล้วก็ยังมีวงจรปิดนะคะเดี๋ยวให้ดู นี่ภาพเสืออิงใส่เสื้อเหลืองหมวกแก๊ปนะคะงัดบ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลควนลังช่วงตีหนึ่ง วันที่ 14 พฤษภาคมนะคะ ไปรื้อค้นเข้าของมีค่าเข้ามา 3-4 รอบนะขนของออกไป เจ้าของบ้านนี่โซเชียลเตือนเลยค่ะว่าเป็นบุคคลอันตราย ล่าสุด iPad หายเครื่องหนึ่งแล้วก็เงินสดในกระปุกออมสินก็ยังงัดไปค่ะ300 บาท ตรวจสอบประวัติก็มีหมายจับครั้งเก่าของศาลสงขลา 20 พฤศจิกายนตั้งแต่ปี 60 ข้อหาเหมือนกันค่ะลักทรัพย์เวลากลางคืน เจ้าตัวโดนจับสารภาพบอกว่าทำไปกี่ครั้งจำไม่ได้แต่ละครั้งเอาทรัพย์สินที่ขโมยไปขายแล้วติดยาค่ะเอาตังค์ไปซื้อไอซ์มาเสพแล้วก็ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่ะ
ก็แสดงว่าไม่ธรรมดานะเขาตั้งฉายาเป็นเสือเลยนะ
ค่ะ
เสืออิ๊งใช่ไหม
ค่ะ
นะ